สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ US Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับเข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Google ที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างน่าจับตาครับ เมื่อมองในเชิงลึกข้อมูลข่าวในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เผยให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากของ Google ทั้งในด้านพันธมิตรทางธุรกิจ การแข่งขันเทคโนโลยี เอ ไอ การเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงาน และผลกระทบต่อตลาดสื่อและ เอส อี โอ แบบดั้งเดิม ทั้งหมดนี้บอกเราว่า Google กำลังเปลี่ยนบทบาทตัวเองจาก Search Engine เป็น Answer Engine อย่างจริงจังครับ และนี่อาจจะเป็นตัวเร่งที่เปลี่ยน landscape ทั้งในวงการเทคโนโลยี หุ้น และสื่อไปตลอดกาลครับ Google จับมือกับ Databricks นำ Gemini Model ขึ้นคลาวด์เสริมพลัง เอ ไอ เต็มกำลัง ข่าวใหญ่แรกที่น่าจับตาคือ Google ได้บรรลุข้อตกลงกับ Databricks ซึ่งเป็นบริษัทด้าน Data Warehousing ที่เติบโตอย่างรวดเร็วครับ โดยข้อตกลงนี้เป็นการขยายความร่วมมือที่เคยมีอยู่เดิม และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ซึ่งคุณอาลีโกซี่ ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้งของ Databricks เป็นผู้ให้ข้อมูลนี้กับ The Information ครับ นี่คือก้าวสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่า Google กำลังวาง strategy ให้ Gemini ซึ่งเป็นโมเดล แอล แอล เอ็ม หลักของตน กลายเป็นบริการในระดับ Enterprise มากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ให้ทำงานผ่าน Search หรือ Workspace เท่านั้น แต่ยังกำลังปล่อยให้คนอื่นนำไปสร้างระบบต่อยอดได้เอง ผ่านผู้บริการคลาวด์และ Data Infra อย่าง Databricks ครับ นอกจากนี้ยังน่าสนใจว่า Databricks เพิ่งจับมือกับ Anthropic ไปหมาดๆอีกด้วยนะครับ ในการนำโมเดลของ Anthropic มาให้ลูกค้าใช้บนแพลตฟอร์มของตนเองอีกด้วย ซึ่งหมายความว่า Databricks กลายเป็นผู้เล่นที่รวมเอาหลายโมเดล แอล แอล เอ็ม ชั้นนำมาไว้ในระบบเดียว ช่วยให้ลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้น และลดการพึ่งพาเพียงเจ้าเดียวครับ ฝั่งคู่แข่งอย่าง Snowflake ก็มีรายงานว่าเคยอยู่ระหว่างการเจรจากับ Google เพื่อทำในลักษณะเดียวกันครับ แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีดีลที่ประกาศออกมา หุ้นของ Google ลดลงเล็กน้อย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ขณะที่ Snowflake ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์สะท้อนความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใน Ecosystem ที่ยังอยู่ในช่วงแข่งขันดุเดือดครับ Google Cloud ปิดดีล OpenAI เพิ่มพลัง compute แข่ง เอ ดับเบิลยู เอส และ Azure อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ไม่อาจมองข้ามคือการที่ OpenAI ลงนามในข้อตกลงกับ Google Cloud เพื่อใช้ทรัพยากร compute ในการ train โมเดลปัญญาประดิษฐ์ของตนเอง โดยข้อตกลงนี้มีการเจรจากันมาหลายเดือนและเพิ่งจะสรุปได้ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ ดีลนี้นับว่าน่าสนใจอย่างมากเพราะ Microsoft ยังถือเป็นพาร์ทเนอร์หลักของ OpenAI ในแง่ของการลงทุน และการให้บริการ compute ผ่าน Azure แต่หลังจากมีการปรับความสัมพันธ์ให้ Microsoft มีเพียงสิทธิ์ปฏิเสธข้อเสนอแรกเท่านั้น ตอนนี้ OpenAI สามารถทำสัญญากับคลาวด์เจ้าอื่นได้ นี่จึงกลายเป็นก้าวสำคัญที่ Google Cloud ได้บุกกลับในตลาด Cloud เอ ไอ หลังจากเป็นรอง เอ ดับเบิลยู เอส และ Azure มานานครับ Google Cloud จับมือกับ Ericsson เปิดตัวบริการ ไฟว์ จี Core as a Service บน Cloud Google Cloud ยังเดินหน้าขยายพันธมิตรอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยจับมือกับ Ericsson เปิดตัวบริการ Ericsson On Demand ซึ่งเป็นบริการ SaaS ด้าน Core Network สำหรับ ไฟว์ จี ที่รันอยู่บน Google Kubernetes Engine หรือ จี เค อี และโครงสร้าง Infra เอ ไอ ของ Google เอง บริการนี้จะช่วยให้ผู้บริการเครือข่ายสามารถตั้งค่า Core Network ได้เร็วขึ้น มีต้นทุนที่ลดลง และมีความยืดหยุ่นทางธุรกิจที่สูงกว่าเดิมครับ โดย Google เป็นผู้ให้โครงสร้างและ Ericsson เป็นผู้จัดการระบบแบบครบวงจร ถือเป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์ของ Google ในการเข้าสู่ตลาด Enterprise Telecom ที่ใช้ เอ ไอ และ Cloud ผสานกัน เพื่อเปิดตลาดใหม่ที่มีศักยภาพเติบโตสูงครับ การเปลี่ยนแปลงของ Google Search จาก Search Engine เป็น Answer Engine และผลกระทบที่สะเทือนวงการสื่อ การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดในเชิงกลยุทธ์ของ Google ขณะนี้คือการผลักดัน เอ ไอ Overview และ เอ ไอ Mode บนหน้า Search อย่างเต็มที่ทำให้ผู้ใช้ได้รับคำตอบทันทีจากโมเดล เอ ไอ โดยไม่จำเป็นต้องคลิกเข้าเว็บไซต์อีกต่อไป ข้อมูลจาก Bain and Company ระบุว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของการค้นหาในปี สองพันยี่สิบห้า จบลงที่ผู้ใช้ไม่คลิกเข้าเว็บไซต์ใดเลย หรือที่เรียกว่า Zero Click Search ซึ่งกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ผลกระทบคือ Publisher และสื่อออนไลน์ต่างๆ สูญเสีย traffic อย่างมหาศาลครับ เช่น Huffington Post สูญเสีย Organic Traffic มากกว่าครึ่งหนึ่งภายใน สาม ปี Washington Post ก็สูญเสียในระดับใกล้เคียงกัน Business Insider ต้องปลดพนักงานถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะ traffic ดิ่งครับ ซึ่ง The New York Times ก็สูญเสีย traffic จาก Search จาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เหลือ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์แม้แต่ Wall Street Journal ก็ยังมีสัดส่วน traffic จาก Search ลดลงจาก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แม้ยอดรวมยังเพิ่มขึ้นก็ตามครับ แนวทางที่ Publisher ต้องปรับตัวคือ หันไปทำ Direct Partnership กับแพลตฟอร์มต่างๆ เน้น brand Loyalty และความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ เพิ่มการใช้อีเมล marketing และ Social Channel อย่าง Reddit Instagram YouTube TikTok ปรับ เอส อี โอ จาก Keyword Based ไปที่ Schema Based เพื่อให้คอนเทนต์ถูก แอล แอล เอ็ม นำไปตอบครับ ปรับกลยุทธ์โฆษณาแบบ พี พี ซี และการวัดผลที่เคยใช้ ซี ที อาร์ หรือ Impression ไปสู่การดูคุณภาพจริงของผู้ใช้ครับ คุณนิโคลัส ทอมสัน ซี อี โอ ของ Atlantic ได้กล่าวไว้อย่างตรงประเด็นว่า Google กำลังเปลี่ยนจาก Search Engine เป็น Answer Engine และพวกเราต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ทั้งหมดครับ Buyout โปรแกรมแรกใน Search และ Ads สะท้อนแรงเสียดทานภายใน ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Google ก็ยังเดินหน้าปรับโครงสร้างองค์กรโดยเปิดโครงการให้พนักงานในทีม Search และ Ads สมัครออกจากงานด้วยความสมัครใจหรือ Voluntary Buyout โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่พนักงานในสหรัฐ ซึ่งคาดว่าจะเป็นการเปิดทางไปสู่การลดจำนวนพนักงานเพิ่มเติมในอนาคตครับ การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นหลังจาก Google เพิ่งแพ้คดีผูกขาดในสหรัฐ และเผชิญแรงกดดันจากการรุกคืบของ ChatGPT ในตลาด Search อย่างมีนัยสำคัญครับ
คุณนิกฟ็อกซ์ผู้บริหารทีม Knowledge ของ Google เป็นผู้ส่งอีเมลแจ้งเรื่องนี้ให้กับทีม สะท้อนว่าแรงกดดันที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโมเดล Search ไม่ได้เป็นแค่ภายนอกองค์กร แต่แรงเสียดทานเริ่มแรงขึ้นภายในเช่นกัน Bottom line นะครับ สรุปแล้ว Google กำลังเร่งขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านจาก Search Engine เป็น Answer Engine โดยใช้ เอ ไอ อย่างเต็มรูปแบบ และจับมือกับพันธมิตรระดับองค์กรเพื่อขยายระบบนิเวศของ Gemini และ Google Cloud ทั้งในแง่การประมวลผล การให้บริการ ไฟว์ จี และการ integrate กับ Data Infrastructure ชั้นนำอย่าง Databricks ครับ ในอีกทางหนึ่ง Google ยังเผชิญแรงต้านจากภาคสื่อ ที่รายได้จาก Organic Traffic ลดลงอย่างรุนแรงเพราะ เอ ไอ Overview และการเปลี่ยนแปลงใน Search Interface ที่ตอบคำถามแทนการพาไปยังเว็บไซต์ แถมยังเริ่มลดจำนวนพนักงานในทีม Search และ Ads เพื่อปรับตัวกับทิศทางใหม่ครับ ในฐานะนักลงทุนเหตุการณ์เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของ Alphabet Incorporated ครับ ที่แม้จะมีความเสี่ยงในระยะสั้น แต่หากเดินเกมถูกอาจเป็นตัวสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ที่แข็งแรงกว่าที่เคยในยุคหลัง Search นี้ครับ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จะส่งผลกระทบต่อการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราอย่างไรบ้างครับ ขอบคุณที่รับฟังในตอนนี้และพบกันใน episode หน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งบน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐดีๆ แบบนี้ได้ตลอดทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ